ทำแล้วทำอีก
เอาเอาไม้ดิ <laughs> เอาไม้ดิ
<laughs> กินก็มากิน
วัดมาท้ายแล้วเสียงบัว ค่อยกิน
มากินผักเนาะ
อืม
มันกินข้าว
นิ่งๆอย่างนี้นะปลารสที่กินอะไร
ไม่หลาย ไม่หลาย
<laughs> ยังบ่ลงจากให้นาเลย โอ้ดอกหญ้า
น้ำดีจังครับ
ดีน้ำ
ใส่อะไรใส่อะไร
ใส่พอดี
ใส่อะไรใส่
นี่ยังมีคุณอยู่ได้บ่อืม
มีพวกน้ำกระไหลไปนั่น
นะได้บ่ล่ะ
น้ำไหลน้ำขึ้นได้ได้อยู่พอได้อยู่ป่าน
เด้อ
มันว่า งานนี้วางวันนี้ไปกินสัตว์บ่ได้ไปวันนี้มากี่ได้ปลาหลุดส่งตูนี่มาโอ้ยไปฟังงูห้ามเลยจิโก
เด้อ จิกุ บ่ได้ไปโดนเลยเนี่ยห้วยโป่งเนี่ย
มาทางเพี้ยนไหลไปดอก
นั่นน่ะเห็นว่า
มันฝนพอจากน้อยต้องคิดไปกัน
ทางเปลี่ยนไหลนะจังบ่ไป
ไปกระเป๋าบนอีกนะ คนดี ตัดตัดน้ำขึ้นเดี๋ยวเนาะ
ก็
แต่ขึ้น
พอดีพอดีแล้วสิ้นเดือน
ขึ้นจะเป็นขึ้นน้ำน้ำใสเด้มันไม่น้ำคุณที่มันมาเด้น้ำมันกระจังมา
ฝน ครับ ครับ
อืม โอ้ว่ะ วันนี้
สิ้น ต้นเดือนหน้าก็เบิดฝนพอดีนะ ฝนก็ซาซา
บ่ใจบ่ได้ยังไปทางเปลี่ยนไหล
นั่นน่ะ
ทางนั้นน้ำท่วมหมดยังท่านั่ง
บ่
ใช่ป่ะ
ขึ้นขึ้นสูงจังติ
ใช่ก็บ่สูงไหลดีครับท่วมท่านั่งอยู่ล่างดิ
อ๋อ
ท่า
เอ๊ะ
ท่าอยู่ล่าง
เขาบ่ยกยอกันติ
มันบ่ถือเอาลองบ่ถือซะ
เด้อ
นกก็ขึ้นมาอยู่ติดกัน
อืม
มันบ่ถือบ่กะ
<laughs> เว้าเว้าคือจังเหรอเพิ่น
มันเย็นมาเย็นไปท่าโกดอกก่อน ไปท่าโกมันดอกก่อน
ปากห้วยขอนแก่นนั้นบ่ได้ไปจักเที่ย อืม กินยา
เดี๋ยวเอาวิธีเลยนะ ไปกินนะ
หำอ้อย
อ่าใส่ชูรสมานำเนาะ
อันน่ะ
เรื่องอะไรบ่ อืม อยู่
เอ้าเอ้า โอ้
ว่าเห็นฟังว่าอะไร เอาไปชูรสไปอ้อย
ปลารสติ
จ้ะอ้อยไปเลยจ้ะ
มันมันดึงลงไปแล้วมันค้างก็ติดยากก็ คือมันดึงลงไปบ่ได้นะ ค้างกึดนะ
กันเนาะ ครับเงินก็ดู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 
อืม
มันก็ตกลงอีกโคตร เสียดายเป็นปลาหลุดจ้างอื่นไม่ได้ว่าด้วย
หายากเลยดิ
ได้อะไรไปเลย
ปลาปลาเค็งปลาท่านบ่ได้ว่าแล้วบ่ บ่ได้เสียดายละ
เสียดายปลาหลุดละ
ว่าสิได้แต่ละตัว
แบบนี้
อ่ะนะ
เอา
มีหยัง มีหยังเอ้า ปูหรือปลาปลาหรือปลาขะแยงปลารสหรือปลาขะแยงปลาขะแยง
อืมอืมอืม
บางสัตว์ก็ปูน่ะ <laughs> เพราะมันดึงลงไปแล้วมันค้างดิ
ปูแล้ว
อันน่ะ
ปูดึงเล่น
ตรงปลากับบ่ทึกกันดิ
ไม่ได้นะ
<laughs> บ่ หน้ามาตรงเมื่อวานนี้วัดเข้าไปโอ้ยตรงปลาบ่ทึกเลยว่ะ
โอ้
โอ้
อืม
เอ๊ นี่ปลาของแท้
มันพูดไป
เงียบเงียบ
ไปเก่งหรือเปล่า
จานอยู่ปลาเข่งก็
ปลาขาวมันดึง
ปลาขาวว่าปลาขาวก็ปลากระยิง
ปลาหลดเถอะเลยกินได้เถอะ
ถึงจูดได้ไหมบ่
ปลาหลด
มันคือเด้
ประชาคมตื่นแต่สามสี่โมงเช้าละ ห้าโมงไม่มา
บ่
อืม
ภาษาคมเลี้ยงอย่างอีก
ประชาคมเขา
โอ้เข้า
อืมมันที่นี่ มันหลอกประชาคมได้ไหม
เด้
อยู่ได้มาได้ไหนเอาวะ
โอ้บ่ว่างหาแม่ไปหาหมอเด้อย่างเด้
มาเว้ยถามว่าอันนี้ในตอนนี้คลิปนี้ก่อน
นี่ก็เงียบไปเป็นอาทิตย์พุ่นน่ะเนี่ยจังสิได้ออกมาอีกอะ
คุยฮะ
เห็นแล้ววะไม่รู้ไปไหนแล้ววะ
งานอุ้มพระดำน้ำ
ที่ตะบุญจิต
ครับ
เนี่ย
งานอุ้มพระดำน้ำเสร็จก็ไปเที่ยวอีกทีนี้ สองอาทิตย์พุ่นน่ะจังสิได้ออกมา โอ้ปูน่ะ
ปูก็ให้มันขึ้นมา เอามันขึ้นมา อวนปลา
สำคัญมันดึงเข้าไปที่
ปลาให้ปูให้ ลองจิ
เดี๋ยวมันอยู่นี่นะ ตัวใหญ่บ่ขึ้นได้ตัวน้อย
เออบุบลุงวะเสียดายใช่ป่ะ ปลาหลุด
ปลาเนี่ย
ปลาน้อยเลย
ปลาน้อย
ถ้าปลาหลุดมันก็มีหลุดแล้ว มันยังไม่หลุดไปเรียบร้อยเลย ไว้เลยเลยครับ
บ่
เนี่ยครับร้อย
เอาบางเทีก็ลอยกว่า
ร้อย บางนึงเนี่ยลอยที่วันตก เนี่ยจากลอยไปอีกลอยนี่เนี่ยครับซื้อ
บ่ ครับซื่อ
มันได้กิน
ว่ากิน บุ้งอะเพี้ยนนะ
เอาเนี่ยเอาไปซื้อรถนะ
กินบุ้งหมดเพี้ยนตัวห้ามกัน
ใส่แต่วางไว้
ตกใหญ่แล้วเนาะ
ใส่แต่วางไว้
เสียงมันนะ
มันมากกว่านั้นมันเนี่ยใบบุ้งเห็นเบิด บุ้งมียอดก็มียอดแต่ละเปลี่ยนเบิด
ไม่ใช่คนก็คือเลย เมื่อวานนี้ได้ไปซื้อ สามโมงเขาไปกัน ไม่คิดได้ มาหาปลาหลุดได้เมีย
ได้อยู่นะได้ที่ห้าตัวก็ยังดีกว่าเลย
แล้วโอ้โห
ก็ไม่ได้กิน
เบ็ดได้ไหมเบ็ดอะฮะปักเบ็ดได้ปะ
ได้เอาแล้ว ได้สี่ห้าตัว เนี่ยบอก ปลาน้อยเนี่ย
ปลาเขาแยง
เอาสี่ปลา
แล้วบ่ปักเบ็ดเด้อวันนี้
เก็บมะเขือเขาว่าแต่ไม่ว่างเลยก็ไม่ได้มา
นะ ครับ
ปลาช่อนเหรอ ปลามันกระเด้งกันปลา เป็นปลา
กูจะเป็นปลาเข่ง
เออ
ปลา
โอเค
ปลาเข็ง
ปลาหมอดิ
หมอ
ปลาพยาบาลน่ะติ
แต่ยังดีนะไม่ได้ค้างดำ
โอ้ คางดำก็ดี มันยังมาอยู่บ้านเราอะ
เออ
บ่เหลือละ
แพ้ดิ
บ่เหลือดอก บ่ทัน บ่ทันได้แพร่ซ้ำแหม
เนาะบ่เหลือ
ปลาแดดเดียวอะ
ย่ามันกินปลาอื่นนะ
บ่ทันได้แพร่ดอก
มันกินปลาอื่นวะ
มันบ่มีกินแท้ๆน่ะมันจะกินน่ะ บ่ใช่ว่ากินสุ่มสี่สุ่มห้า
เราเรากินปลา
มันก็ปลาอยู่ในทุ่งนาเนี่ยเนาะธรรมน้ำขังมันไม่ไปไหนมันกินปลาน้อยนะตัวใหญ่กว่าบ่ชอบอยู่ปลาน้อยเนี่ย
นั่นล่ะ นั่นน่ะ ครับ
ปลาใหญ่กินปลาน้อยดิ
มัน มันมีกินมันก็บ่กินนั่นน่ะ คันบ่มีกินก็กินเบิดทุกอย่างน่ะ
มันก็
ค่อยได้น้ำไหลขึ้น
โอ้
ปู
เอาขึ้นมาให้ไวเลย มาให้ไว
<laughs> เดี๋ยวละ
มันที่นี่เด็ดขาด
เอาเอาตีนอยู่ตีนน่ะทางนี้
อืม
ไต่ไปหาละ
เอาไปปลาหน้าด้วยอืม
โอ้กูเห็นเอาถ้าถ้าปูนาเอาอยู่
อืมอืม อืม
เอามันขมมันหื้นกินบ่ได้
ปลาน้อยตอด
อืม พอดี เอาอย่างเป็นที่ละ มันเป็นคือโป้งนิ้วไม่ได้ เงียบเงียบเงียบ
เงียบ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 เลยบ่
ใส่ป่ะเจ้าจะดึงของซ้ำจะดึงมาหาตัวสั้นเขาบอกเขามาขึ้นที่น้อยเดี๋ยวเขาติดแล้ว ลองมองมันนั่นติดอีหลีเห็นเสียปักปัก ตึ๊กเอารถเดี๋ยว โอเคที่เป็นขึ้นน้อยเดี๋ยว ข้อมือนะแม่ข้อมือนะสั้น
มันให้มัน ทึกปากมันดิ
อืมน้อยเดี๋ยวให้ที่อันเนาะ พากันดึงใส่ปั๊บเลย เดี๋ยวน้องกดเอาโอ้ยดึงมาตัวเด็กกดเอา น้องอยู่ใต้ใต้บ้านออกไปน้อยเดี๋ยวมันกุ้งนะขออภัยนะ
อืม
เพราะว่าไปทางใต้ก็ได้ นั่งกันนะ สามสี่ห้าหกนั่ง
วางหันน่ะปลาคือสิไร
อืม
วางนะ
โอ้ไปบอกข้างใต้ขึ้นกะบ้วนดีมันเขียงขึ้นปะ
บ่ บ่
มันกุ้งปะ ข้างใต้ไปปะมูนาฝ่ายข้างใต้ปะ มันพอนี่ฝ่ายข้างใต้ขึ้นอีก อ้าวขึ้นไป ตายได้ปูหรอวะ ปูแท้ๆ มัน ตายจ้ะ ปกตินี่ถ้ามันกินดีๆนี่นะใส่กินนะปลาหลุดนะเอาลงไปกูตอดเอาลงไปกูตอดตอดดึงตอดดึง
อืม
ได้ถึงยี่สิบสามสิบด้วยกันเลย ไม่
บ่ฮอดยามใช่วะ
ดู
ยังบ่ฮอดยามมันลง
ฝ่ายเมื่อไหร่ถึง ไม่ใช่ที่
ปลาบ่ค่อยหลาย <laughs> ครับเอาเอาเอาหยังเนี่ยลองมึงดิ ซีรี ไอ้มิดซีรีเอา เอา น่าสิเป็นปลา
โอ้ย ตายจ้า
อืม เอาอันนี้เนี่ย น่าสิเป็นปลา
ปลาปู
<laughs> ปลาหรือปู
ปูอีไปแล้วกิน
อืมปูอีกแล้ว
ปู
อืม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 ปู
ปูจริง
น่าจะเป็นปูนะ
ปูก็เป็นแมงเหรอ
ปลาลด
ก็เป็นแมง
ปลาลด เอาเอาอีกดิ
อีกที
เอาขึ้นมาเห็นตัวดิเอ้ย
มันป่าดิ เดี๋ยวนี้
เป็นอย่างแท้ อาจจะเป็นปูเห็นฟองอากาศขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
อืมอืมอันเนี้ยอันเนี้ย
ไปเกาะ เรียนเข้าป่าเกาะไม่ได้ ถอดยา มาถอดยาปลาขาวเนาะ เรียนเรียนเข้ามาเนี้ย
อืม จินมาเล่นเขาฟัง
อืมเกี่ยวเกี่ยวกับ ไปยังกัน เรียนเขาอะไรเนี่ยเรียนเข้าป่าเขาอย่างไป
มันก็มันก็ระวังโตเพราะมัน
อืม ดีกว่า
อืม
โอ้โหดีกระซักเลยนะ โอ้โหปากเขายังเนาะกระซัก
ยานอยู่
บ่ปากเขายังก็ปากหมอ
อืม
ปากดิ
อืมอืมปลาแท้อันเนี้ย
เปิดแล้ว
ปลาแท้ปลาแท้
อืม
แต่มันอีเป็นปลาอันหยังเท่านั้นน่ะ
อืม อันนี้จากน้อยได้ไปเปิด
เอ้า ปูแน่นอน
เอาได้เงี้ยบ่มีนะ
เรียนบ่ น้อยเดียวเอาน้ำแม่นะน้อยเดียวแล้วก็ไปบ้านหมด ไม่ได้หนีโอ้ น้อยเดียว
ตอดโปรติบจังไง
เอาเนี่ยเอาเอาน้อยเดียวเออนี่ฮะกูกัด เอามาวันนี้จะกัดเนี่ย
ใส่จากหลังเป็ดอะ
ก็อะไรเนี่ยน้อยเดียว
ไปอยู่ได้สองตัวแล้วดิ
เดี๋ยวก็ไปบ้านแล้ว <laughs> เนี่ยเบิด หน่อยเดียว นี่เขา